ลองนึกภาพตามผมนะครับ สารสีดำข้นหนืดเอ่อเหมือนยางมะตอยเลยกำลังค่อยๆ ไหลซึมออกมาจากรอยแยกของหินบนเทือกเขาหิมาลัยในวันที่แดดร้อนจัด
นึกภาพตามแล้วรู้สึกได้ถึงความโบราณเลยนะคะ
ใช่ครับ ภาพมันดูทั้งโบราณแล้วก็เอ่อลึกลับในเวลาเดียวกัน แหล่งข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้เรียกสิ่งนี้ว่า หยาดน้ำแห่งขุนเขา
หยาดน้ำแห่งขุนเขา
หรือกระทั่งรหัสแห่งพลังชีวิตนิรันดร์ซึ่งก็คือ Shilajit นั่นเอง วันนี้เราจะมาสำรวจกันครับว่า ตามเอกสารพวกนี้แล้วเนี่ย สารที่ว่านี้มันคืออะไรกันแน่
อืม
มันทำงานยังไงในมุมมองที่ลึกลงไปถึงระดับเซลล์และพลังงาน แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือ มันมีความหมายเชิงสัญญาอะไรซ่อนอยู่เบื้องหลัง
ใช่เลยค่ะ แล้วความน่าสนใจมันเริ่มตั้งแต่การที่แหล่งข้อมูลไม่ได้มองว่านี่เป็นแค่สารสารทางกายภาพธรรมดานะคะ
ครับ
แต่ยกย่องให้เป็นสารแห่งความอมตะของแผ่นดิน หรือเป็นสุดยอดของยาอายุวัฒนะในศาสตร์อายุรเวทเลยทีเดียว
โห สารแห่งความอมตะของแผ่นดิน
ค่ะ เพราะฉะนั้นการพูดคุยของเราวันนี้เลยจะเหมือนการเดินทางเลยค่ะ เราจะเริ่มตั้งแต่ต้นกำเนิดทางธรณีวิทยาที่เอ่อใช้เวลานับพันๆปี
ครับผม
ไปจนถึงแนวคิดเรื่องคลื่นความถี่และพลังงานในระดับที่ละเอียดอ่อนมากๆ ซึ่งเป็นมุมมองที่ชวนให้เราต้องคิดตามไปอีกแบบเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่ที่พื้นฐานที่สุดก่อนเลยดีกว่า ชื่อของมันเนี่ย Shilajit ฟังดูโบราณแล้วก็มีพลังมากเลย ในเอกสารที่เราดูกันมา เขาบอกที่มาของคำนี้ไว้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ คือคำว่า Shilajit เนี่ยนะคะ มันมีรากศัพท์มาจากภาษาสันสกฤตโบราณเลยค่ะ
สันสกฤตเลยเลยครับ
ใช่ค่ะ คือคำว่าศิลาจาตุ อ่านว่าศิลาชตุ
ศิลาชตุ
ค่ะ ซึ่งความหมายของมันนี่ โอ้โห ต้องบอกว่าทรงพลังสมชื่อจริงๆ
ยังไงครับ
มันแปลได้หลายอย่างเลยนะคะ แต่ความหมายหลักๆที่เขาพูดถึงกันก็คือ ชัยชนะเหนือหินผา
โอ้ ชัยชนะเหนือหินผา
ใช่ค่ะ หรืออีกในหนึ่งอาจจะแปลว่าผู้พิชิตภูเขา
ผู้พิชิตภูเขา แค่ชื่อก็บอกเลยว่ามันมันไม่ธรรมดาเลยนะเนี่ย
ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ มันเหมือนกับบ่งบอกถึงพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถเอาชนะได้แม้กระทั่งภูเขาหินที่แข็งแกร่งนะคะ
แล้วในทางกายภาพล่ะครับมันเกิดขึ้นมาได้ยังไง คือไอสารสีดำๆที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้หาได้ทั่วไปแน่ๆเลย
แน่นอนค่ะ กระบวนการเกิดของมันนี่ซับซ้อนแล้วก็ใช้เวลานานมากๆเลย
ครับ
เอกสารบรรยายว่ามันคือผลลัพธ์ของการสลายตัวของพืชพันธุ์สมุนไพรนานาชนิด
พืชเหรอครับ
ใช่ค่ะ พืชสมุนไพรที่เติบโตในเทือกเขาหิมาลัยเมื่อหลายพันปีก่อน ลองนึกภาพพืชเหล่านั้นตายทับถมกันเป็นชั้นๆ
อืม
แล้วก็ถูกแรงกดดันมหาศาลจากแผ่นเปลือกโลกบีบอัดเข้าไปอีก
โห
ยังไม่พอค่ะ ยังมีความร้อนจากใต้พิภพที่เข้ามาหลอมละลาย ผ่านกาลเวลาที่ค่อยๆ แปรเปลี่ยนโครงสร้างโมเลกุลไปทีละน้อยทีละน้อย จนกลายเป็นสารอินทรีย์เข้มข้น ที่ซึมออกมาตามรอยแยกของหินอย่างที่เราเห็นกัน
เนี่ยนะครับ นี่มันถ้าให้ผมเปรียบเทียบนะ มันเหมือนกระบวนการเกิดน้ำมันดิบเลย แต่ว่าแทนที่จะเป็นซากสัตว์ในทะเล นี่คือพืชสมุนไพรบนภูเขาที่สูงที่สุดในโลก ที่ถูกเอ่อ pressure cooker มาเป็นพันๆปี ภาพมันเป็นแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมากเลยค่ะ ใช่เลยค่ะ มันคือการแปรรูปทางชีวภาพอันยาวนาน ที่ผสมผสานอาณาจักรของพืชเข้ากับอาณาจักรของแร่ธาตุอย่างสมบูรณ์แบบ
อ่ามันเลยไม่ใช่แค่แร่ธาตุเพียว
ถูกต้องค่ะ นี่คือจุดที่ทำให้มันพิเศษกว่าแร่ธาตุทั่วไปที่เราขุดขึ้นมา เอกสารถึงกับใช้คำว่ามันคือรหัสพลังงานเข้มข้น ที่สะสมทุกธาตุแห่งชีวิตไว้ในหยดเดียว
ๆ รหัสพลังงานเข้มข้น
ค่ะ เพราะมันได้กลั่นกรองเอาแก่นแท้ของพืชสมุนไพรและแร่ธาตุจากผืนดินมาไว้ด้วยกัน ผ่านกาลเวลาอันยาวนานมาก
โอเค พอจะเข้าใจที่มาที่ไปอันยิ่งใหญ่ของมันแล้ว แต่สิ่งที่ผมอยากรู้จริง ๆ คือ แล้วข้างในนั้นมันมีอะไร อะไรที่ทำให้สารที่เกิดจากพืชโบราณนี้ มันพิเศษขนาดนั้น ในเชิงชีวเคมีตามที่เอกสารระบุไว้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ เพราะตรงนี้คือจุดที่เชื่อมเรื่องเล่าโบราณเข้ากับวิทยาศาสตร์ สมัยใหม่เลย
ครับ
ใน Shilajit เนี่ยนะคะ มีแร่ธาตุมากกว่า แปดสิบ ชนิดเลยนะ
แปดสิบ ชนิด
ใช่ค่ะ แล้วก็มาในรูปแบบไอออนิกที่ร่างกายดูดซึมง่ายด้วย
ครับ
แต่พระเอกตัวจริงที่ทำให้มันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงเลย คือสารประกอบอินทรีย์สองตัวค่ะ ได้แก่กรดฟูวิกหรือ fulvic acid
กรดฟูวิก
และอีกตัวคือกรดฮิวมิกหรือ humic acid ค่ะ
กรดฟูวิกผมเคยได้ยินชื่อนี้นะครับ แต่จะอยู่ในวงการเกษตรอินทรีย์ ที่เขาใช้บำรุงดินอะไรแบบนั้น แต่ไม่เคยรู้เลยว่ามันเกี่ยวกับร่างกายคนด้วย แล้วมันทำงานยังไงในร่างกายเราครับ
ใช่เลยค่ะ มันคือสารชนิดเดียวกันเลย แต่พอมาทำงานในร่างกายเรานี่น่าทึ่งมากค่ะ แหล่งข้อมูลใช้อุปมาที่ทรงพลังมากๆ เขาเรียกกรดสองตัวนี้ว่า สายไฟชีวภาพ หรือ biological wires
สายไฟ เหมือนสายไฟฟ้าในบ้านเราเนี่ยแหละครับ มันไปเดินสายไฟอะไรในร่างกายเรา
อารมณ์คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เหตุผลที่เขาเปรียบเทียบแบบนั้นก็เพราะว่าโมเลกุลของกรดฟูวิกมีขนาดเล็กมากๆ
เล็กแค่ไหนครับ
อยู่ในระดับนาโนเลยค่ะ เล็กพอที่จะเดินทางผ่านเยื่อหุ้มเซลล์เข้าไปได้โดยตรงเลย เหมือนกับว่ามันมีกุญแจพิเศษที่ไขเข้าไปในเซลล์ของเราได้เลย
โอเค เหมือนมันแฮ็กเข้าระบบของเซลล์ได้เลย แล้วพอพอเข้าไปเป็นสายลับในเซลล์ได้แล้ว ภารกิจของมันคืออะไรครับ
ภารกิจของมันคือการเป็นเอ่อหน่วยส่งกำลังบำรุงค่ะ
หน่วยส่งกำลังบำรุง
ค่ะหนึ่งคือมันจะนำพาสารอาหารและแร่ธาตุกว่า แปดสิบ ชนิดที่ว่านั้นละค่ะ เข้าไปส่งให้ถึงใจกลางเซลล์เลย
อ๋อ เป็นตัว Delivery
ใช่ค่ะ แต่หน้าที่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือการส่งมอบอิเล็กตรอนเข้าไปในเซลล์โดยตรง
ส่งมอบอิเล็กตรอน
ค่ะ เพื่อฟื้นฟูสิ่งที่เรียกว่าศักย์ไฟฟ้าของเยื่อหุ้มเซลล์หรือ membrane potential
โอเค ขอเบรกตรงนี้แป๊บหนึ่งครับ ศักย์ไฟฟ้าของเยื่อหุ้มเซลล์ คำนี้ฟังดูเทคนิคมาก ๆ เลย ช่วยอธิบายให้เหมือนคุยกับคนที่ไม่ใช่นักวิทยาศาสตร์หน่อยได้ไหมครับว่ามันคืออะไร
ได้เลยค่ะ พูดง่ายๆนะคะ ก็เหมือนกับแบตเตอรี่ในโทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละค่ะ เซลล์ทุกเซลล์ในร่างกายของเราก็มีแบตเตอรี่ของตัวเองเหมือนกัน
มีแบตของตัวเอง
ใช่ค่ะ ถ้าแบตชาร์จเต็ม คือศักย์ไฟฟ้าสูง มันก็พร้อมทำงาน เปิดแอปต่างๆ ของร่างกายได้ลื่นไหล แต่ถ้าแบตใกล้หมด
ซึ่งก็คือศักย์ไฟฟ้าต่ำ
ถูกต้องค่ะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากความเครียด อายุ หรือมลภาวะต่างๆ พอแบตต่ำทุกอย่างก็จะหน่วงๆช้าๆไปหมด
นึกภาพออกเลยครับ
กรดฟูลิกใน Shilajit เนี่ยเข้าไปทำหน้าที่เหมือน power bank ระดับเซลล์เลยค่ะ
power bank ระดับเซลล์
ค่ะ คือเข้าไปชาร์จแบตให้เซลล์กลับมามีพลังงานเต็มเปี่ยมอีกครั้ง
อ๋อ เข้าใจแล้ว คือมันไม่ใช่แค่การให้อาหารกับเซลล์นะ แต่มันคือการทำให้เซลล์มีพลังงานพอที่จะกินอาหารนั้นเข้าไปใช้ประโยชน์ได้
ใช่เลย
เหมือนโทรศัพท์ที่แบตหมดเกลี้ยงเลย ต่อให้มี Wi-Fi แรงแค่ไหนก็ทำอะไรไม่ได้
ใช่ค่ะ
จนกว่าจะเสียบสายชาร์จ สุดยอดเลย และผลที่ตามมาคืออะไรครับ พอเซลล์ถูกชาร์จแล้ว
ผลที่ตามมาคือมันไปเพิ่มประสิทธิภาพให้กับไมโทคอนเดรียค่ะ
ไมโตคอนเดรีย นี่คือโรงไฟฟ้าของเซลล์ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ พอเซลล์มีพลังงานพื้นฐานที่สมดุลแล้ว โรงไฟฟ้าก็สามารถผลิตพลังงานที่เรียกว่า เอ ที พี ได้ดีขึ้นมหาศาลเลย
อ๋อ
นี่จึงเป็นนกลไกที่เชื่อมโยงโดยตรงกับผลลัพธ์ที่ผู้ใช้มักจะบรรยายว่าเอ่อรู้สึกถึงความเหนื่อยล้าเรื้อรังที่มันลดลง แล้วก็รู้สึกมีเรี่ยวมีแรงจากข้างในจริง ๆ ค่ะ
อืม เรื่อง power bank ระดับเซลล์นี่ก็น่าทึ่งมากแล้วนะครับ แต่ผมรู้สึกว่าเอกสารพยายามจะบอกว่านี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งของภาพที่ใหญ่กว่ามากๆ คือมันไปถึงระดับพลังงานควอนตัมอะไรแบบนั้นเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ เรากำลังจะซูมเอาจากภาพระดับเซลล์ มาดูภาพใหญ่ในมิติของพลังงานตามที่เอกสารนำเสนอ
ครับ
เอกสารใช้คำที่น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่า Shilajit คือสนาม recharge ควอนตัมของแผ่นดิน หรือ Earth Quantum Recharging Field
โอ้โห สนาม recharge ควอนตัมของแผ่นดินนี่เป็นคำที่ใหญ่มากเลยนะ มันฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังไซไฟเลยครับ ในเอกสารเขาอธิบายให้มันจับต้องได้มากกว่านี้ไหมครับว่ามันทำงานยังไง
เขาพยายามอธิบายให้เห็นภาพนะคะ โดยบอกว่าให้ลองมอง Shilajit เป็นเหมือนแบตเตอรี่ควอนตัมของโลก หรือ Earth's Quantum Battery
แบตเตอรี่ควอนตัมของโลก
ค่ะ แล้วความพิเศษของมันคือ มันเป็นแบตเตอรี่ที่กักเก็บพลังงานสองรูปแบบที่แตกต่างกันไว้ในโครงสร้างเดียวกัน
สองรูปแบบ
ค่ะ คือมีทั้งประจุไฟฟ้าสถิต หรือ electric static charge ซึ่งก็มาจากแร่ธาตุต่างๆ นั่นแหละค่ะ
ครับ
และอีกอันคือประจุแม่เหล็กโลกหรือ geomagnetic charge ที่มันสะสมมาตลอดหลายพันปีของการก่อตัว
อ๋อ คือมันมีทั้งพลังงานไฟฟ้าแล้วก็พลังงานแม่เหล็กอยู่ในตัวเดียวกัน
ใช่เลยค่ะ
และการมีพลังงานสองขั้วอยู่ด้วยกันแบบนี้ มันส่งผลยังไงกับร่างกายเราครับ เหมือนมีขั้วบวกขั้วลบในก้อนเดียวเหรอครับ
คล้ายๆ อย่างนั้นเลยค่ะ เอกสารอธิบายว่าเมื่อพลังงานนี้เข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ มันจะปล่อยสิ่งที่เรียกว่ากระแสสั่นสะเทือนคู่หรือ dual oscillation current ออกมา
กระแสสั่นสะเทือนคู่
ค่ะ ซึ่งเปรียบได้กับการไหลเวียนของพลังงานหยินและหยางที่สมดุลกันอย่างสมบูรณ์แบบ
หยินกับหยาง
ใช่ค่ะ แล้วกระแสคู่นี้ไม่ได้เข้าไปเพิ่มพลังงานแบบดื้อๆนะคะ แต่เข้าไปปรับจูนให้เซลล์ในร่างกาย กลับเข้าสู่จังหวะการสั่นสะเทือนทางไฟฟ้าที่เป็นธรรมชาติของตัวเอง
อ๋อ เหมือนเป็นส้อมเสียงหรือ tuning fork สำหรับเซลล์เลยสินะครับ
ใช่ค่ะ
คือไม่ได้ไปบังคับให้มันดังขึ้น แต่ไปเคาะให้มันกลับมาสั่นในความถี่ที่ถูกต้องของมันเอง
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ภาพนั้นเลย ผลที่ตามมาก็คือความเครียด ออกซิเดชันในระดับเซลล์ลดลง
ครับ
การสื่อสารและการส่งสัญญาณชีวภาพภายในร่างกาย ก็กลับมาทำงานได้อย่างราบรื่นขึ้น
อืม
และมันไปไกลกว่านั้นอีกค่ะ แหล่งข้อมูลยังชี้ว่าคลื่นพลังงานจาก Shilajit นี้ สามารถเข้าไปปลุกสนามแม่เหล็กชีวภาพ หรือ biomagnetic field ของร่างกาย ให้ฟื้นคืนกลับมาทำงานได้เต็มศักยภาพ
สนามแม่เหล็กชีวภาพ อืม อันนี้มันเหมือนออร่าหรือเปล่าครับ หรือมันคืออะไร แล้วมันเชื่อมกับอะไรต่อ
จะมองว่าเป็นส่วนหนึ่งของออร่าก็ได้ค่ะ แต่มันอาจจะจับต้องได้มากกว่านั้น ในศาสตร์พลังงานโบราณนะคะ ร่างกายเรามีเส้นทางพลังงานที่เรียกว่าเส้นนาที หรือนาดีสไหลเวียนอยู่ทั่วร่างค่ะ
นาที นาทีนี่มันเหมือนกับเส้นเมริเดียนในการฝังเข็มของแพทย์แผนจีนเลยนี่ครับ
ใช่เลยค่ะ
แสดงว่าแนวคิดโบราณจากต่างวัฒนธรรม มันมาบรรจบกันตรงนี้พอดี
ถูกต้องค่ะ แนวคิดคล้ายกันมากเลย Shilajit เนี่ยถูกกล่าวว่าเข้าไปปรับโครงสร้างและเอ่อชำระล้างเส้นนาทีเหล่านี้
เหมือนล้างท่อที่ตันเหรอครับ
ใช่ค่ะ เพื่อให้ร่างกายสามารถเปิดรับพลังงานจากธาตุดินหรือ Earth Energy ในรูปแบบที่บริสุทธิ์และมั่นคงที่สุดได้ มันเหมือนการล้างท่อพลังงานที่อุดตัน เพื่อให้พลังงานพื้นฐานของชีวิตไหลเวียนได้สะดวกอีกครั้งอะค่ะ
โอเค เราเดินทางจากหินบนภูเขามาถึงเซลล์ในสนามพลังงานควอนตัมแล้วก็มาจบที่เส้นพลังงานในร่างกาย คือเอกสารทั้งหมดนี้กำลังจะนำเราไปสู่ข้อสรุปอะไรในเชิงจิตวิญญาณครับ การพูดถึงธาตุดิน การปรับจูนพลังงาน มันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าแค่เรื่องร่างกายใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นี่คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย เอกสารระบุว่า Shilajit คือคลื่นแห่งการรวมร่างกายกับจิตวิญญาณ หรือ embodiment
Embodiment
ค่ะ เพราะพลังงานของมันทำงานโดยตรงกับจักระที่หนึ่งหรือมูลธาระจักระ ซึ่งก็คือจักระฐานของเรานั่นเอง
จักระฐาน ก็คือศูนย์พลังงานที่เกี่ยวกับความรู้สึกมั่นคง การหยั่งราก การเชื่อมต่อกับโลกทางกายภาพ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วทำไมการเริ่มต้นที่ฐานถึงสำคัญขนาดนั้นล่ะครับ
เพราะว่าในศาสตร์พลังงานโบราณเชื่อว่าเมื่อฐานรากของเราไม่มั่นคง เราจะรู้สึกเหมือนชีวิตมันลอยๆ ควบคุมอะไรไม่ค่อยได้
อ๋อ
พลังงานอื่น ๆ ในจักระที่สูงขึ้นไปก็จะรวนไปด้วย แต่เมื่อฐานของเรามั่นคงแข็งแรง พลังชีวิตที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่ากุนดาลินี
คุณดาลินี
ค่ะ ซึ่งเปรียบเสมือนพลังงานศักยภาพที่หลับไหลอยู่ตรงฐานกระดูกสันหลังของเรา จะสามารถลอยตัวสูงขึ้นไปสู่จักระที่สูงขึ้นได้อย่างสมดุลและปลอดภัย
เข้าใจแล้ว เหมือนจะสร้างตึกสูงก็ต้องมีฐานรากที่แข็งแรงก่อน ไม่อย่างนั้นมันก็จะพังลงมา
ถูกต้องค่ะ
นี่เป็นปรัชญาชีวิตที่ทรงพลังมากเลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ และนี่คือที่มาของการฟื้นฟูพลังในหลาย ๆ ด้านที่เอกสารกล่าวถึง ไม่ว่าจะเป็นพลังทางเพศ
ครับ
พลังแห่งการสร้างสรรค์ หรือความแข็งแกร่งของเจตจำนงในการใช้ชีวิต ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากฐานที่มั่นคงนี้เองค่ะ
ในเอกสารมีท่อนหนึ่งที่ผมอ่านแล้วชอบมากเลย เขาบรรยายภาพเรขาคณิตเชิงสัญลักษณ์ไว้ว่า ผนังหินสูงที่มีร่องรอยของแร่สีดำซึมออกมา ภาพนี้มันมีความหมายแฝงอะไรอยู่บ้างครับ
ภาพนั้นเป็นการตีความที่ลึกซึ้งมากค่ะ ผนังหินคือตัวแทนของโลก ของพระแม่ธรณี ของความหนักแน่นมั่นคง
อืม
ส่วนร่องรอยแร่สีดำที่ซึมออกมา ก็เปรียบเสมือนเส้นเลือดของโลก ที่กำลังหล่อเลี้ยงพลังชีวิตให้กับทุกสรรพสิ่ง
เส้นเลือดของโลก
ค่ะ มันคือภาพของธาตุดินที่กำลังขับเคลื่อนสารชีวพลังที่เข้มข้นที่สุดออกมาอย่างเงียบงัน แล้วมันยังเป็นสัญลักษณ์ของการแปรรูป
แปรรูปยังไงครับ
คือจากความมืดมิดและแรงกดทับมหาศาลที่อยู่ภายใต้พื้นโลก ให้กลายเป็นแสงสว่างแห่งชีวิตนิรันดร์ที่ปรากฏออกมาให้เราเห็น
แปลว่าแก่นของเรื่องนี้คือ การเปลี่ยนแรงกดดันให้กลายเป็นพลัง
ใช่เลยค่ะ และนั่นคือปรัชญาหลักที่เอกสารนำเสนอ Shilajit คือรหัสแห่งการกลับคืนสู่รากฐานของพระแม่ธรณี
ครับ
เป็นพลังที่คอยเตือนเราว่า ความมีชีวิตชีวาที่แท้จริง อาจได้ไม่ได้มาจากการพยายามหนีจากโลก หรือการพยายามลอยตัวขึ้นไปสู่ที่สูงเพียงอย่างเดียว
แต่
แต่เกิดจากการกลับลงสู่ความลึกของโลกค่ะ คือเมื่อเรายอมรับความหนักแน่น ความหนาแน่นของชีวิต และแรงกดทับต่างๆ เราก็จะสามารถเปลี่ยนมันให้กลายเป็นพลังที่บริสุทธิ์และแข็งแกร่งได้อย่างน่าทึ่ง
เป็นการเดินทางที่น่าทึ่งจริง ๆ ครับ จากการเป็นหยาดน้ำตาแห่งขุนเขาที่ดูเป็นเรื่องราวในตำนาน
อืม
สู่การเป็น power bank ระดับเซลล์ที่อธิบายได้ด้วยชีวเคมี และท้ายที่สุดคือการเป็นแบตเตอรี่ควอนตัมของโลก ที่ช่วยปรับจูนระบบพลังงานทั้งหมดของเรา
ค่ะ
แหล่งข้อมูลทิ้งท้ายภาพของ Shilajit ไว้อย่างสวยงามมากครับ ว่าเป็นพลังของภูเขาที่กลั่นออกมาเป็นแสงดำ
แสงด
ใช่ครับ เป็นสนามพลังที่ช่วยชาร์จชีวิต คืนพลังให้ทั้งเซลล์ จิตใจและจิตวิญญาณทำให้เรารู้สึกเหมือนได้เชื่อมต่อกับโลกอีกครั้งอย่างแท้จริง
ำ ถูกต้องเลยค่ะ เอกสารนำเสนอ Shilajit ไม่ใช่แค่ในฐานะสสาร แต่ในฐานะรหัสสำหรับการกลับไปเชื่อมต่อกับพลังชีวิตพื้นฐานของโลก
รหัส
ค่ะ ซึ่งนี่ก็นำไปสู่คำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายเอาไว้ ในโลกยุคปัจจุบันที่มักจะผลักดันให้เรามองออกไปข้างนอก หรือมองขึ้นไปข้างบน เพื่อค้นหาความก้าวหน้านวัตกรรมและพลังงานอยู่เสมอ
ครับ
จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าเราลองหันกลับมามองลงไปข้างล่าง และมองลึกเข้ามาข้างใน เพื่อเชื่อมต่อกับพลังงานที่หนักแน่นและเป็นรากฐาน ซึ่งแหล่งข้อมูลนี้บรรยายว่าถูกกักเก็บอยู่ภายในโลกและภายในตัวเราเอง
อืม
การเปลี่ยนแรงกดทับให้กลายเป็นพลังที่บริสุทธิ์นั้น มันมีความหมายอย่างไรในชีวิตของเราแต่ละคนคะ